เรียกว่าวันนี้นะคะ วันพฤหัสบดีที่หลายๆคนกำลังรู้สึกว่าคุ้มค่าเหลือเกินปกติอาจารย์จะมาเจอเราทุกวันเสาร์วันนี้เป็นโอกาสพิเศษเดี๋ยวต้องดูว่าอาจารย์จะสนุกอย่างไรช่วงนี้งานอาจารย์เยอะและแน่นเหลือเกินอาจารย์มีลูกศิษย์ลูกหาใหม่ๆเข้ามาตามใน Facebook ก็เยอะมากใครอยากได้รายละเอียดก็ไปตามอาจารย์ต่อใน Facebook ของอาจารย์ได้นะคะแต่ทุกครั้งที่อาจารย์มาฟ้าสายบายสิริวัลสิ่งหนึ่งกองทัพอากาศมีหน้าที่รักษาความมั่นคงของประเทศอาจารย์ทวีสุขก็จะนำข้อมูลคอนเทนต์ที่ทำให้เราคนไทยได้รู้สึกว่าแล้วความมั่นคงของเราล่ะในภาวะที่คุณก็บอกว่าสงครามโลกครั้งที่3มาแล้วนะเกิดแล้วนะแต่บางคนก็บอกว่ายังบางคนบอกเขายังขู่กันแต่ที่แน่ๆปากท้องเดือดร้อนแล้วจริงๆใช่ไหมคะฟังอาจารย์ทวีสุขต่อจากเมื่อสักครู่ที่อาจารย์พูดถึงมิติในการเขาเรียกว่า asset back security เพราะการพิมพ์เงินไม่ใช่นึกจะพิมพ์ก็พิมพ์ต้องมีสินทรัพย์บางอย่างค้ำประกันไว้ทองคำเป็นสินทรัพย์สำคัญแล้วของไทยเราล่ะอาจารย์ขาต่อเลยค่ะ
ดังนั้นตรงนี้จะเป็น <coughs> คำถามที่ก็ผมก็คิดว่าก็คงหาคำตอบไม่ได้นะครับคุณสิริวัลจนกระทั่งเหตุการณ์ปีนี้ผ่านไปแล้วเนี่ย <coughs> ทีนี้ตัวถัดมาเลยก็คือว่า ระบบ ฟันโฟลเมื่อมันมีสัญญาณที่ออกแล้วบาทอ่อนขนาดนี้ คือถ้าบาทอ่อนไปเลยเนี่ยมันยังเห็นแต่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังต้องระวังบาทสวิง
โอ้
และ US ดอลลาร์สวิงคือผมกลัวตรงนี้มากกว่าการที่มันอ่อนไปเลยหรือแข็งไปเลยด้วยซ้ำ
ค่ะ
<coughs> เพราะการสวิงเนี่ยทั้งผู้นำเข้าและผู้ส่งออกเนี่ยจะบริหารความเสี่ยงทางด้าน
ค่ะ
FX เนี่ยยากมากก็คือทางด้าน currency เนี่ยนะครับยากมาก เพราะว่ามันมีมิติที่มากกว่านั้นในเรื่องของการที่ทุนไหลออกนะครับแล้วก็รอบเนี้ย มันเกิดจากการ ที่ US ดอลลาร์เองเนี่ยก็มีปัญหาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการที่ US ดอลลาร์เองเนี่ยหลุดจากการเป็นเงินสำรองของโลกเนี่ยนะครับจาก 80% ลงมาหลุด 50% ไปแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยมันไม่ได้ง่ายละแล้วที่สำคัญที่สุดก็คืออเมริกาอาจจะไม่ง่ายนักในการก่อหนี้เพราะไม่มีใครที่จะก่อหนี้ ที่จะเอาเงินไปซื้อหนี้ของเขาอีกต่อไปแล้วนะครับอันนี้คือโจทย์ยากเพราะว่าลูกค้ารายใหญ่อย่างจีนอย่างซาอุดิหรืออะไรเนี่ยก็ปรับไปแล้วนะครับก็ปรับที่จะไม่ถือแล้ว ทีนี้ถัดมาคุณสิริวัล
ค่ะ
เมื่อตัวสภาพคล่องในระบบโลกเนี่ยกำลังมีปัญหาแต่ประเทศไทยก็กำลังขาดสภาพคล่องด้วยเนี่ย เราทุ่มเทไปเลยที่ท่องเที่ยว
โอ้เรายังหวังกันอยู่นะเออ
แน่นอน ส่งออกได้แต่ส่งออกเนี่ย วันนี้มันมีวิกฤตและโอกาสในเรื่องของการส่งออกถึงแม้ว่าบาทจะอ่อนก็ตามเนี่ยมันยังมีโอกาสอยู่ก็คือว่า เราจะบริหารยังไงถ้าในเมื่อ อาหารในโลกเนี่ยกำลังขาดแคลน แล้วมีแนวโน้มที่จะขาดแคลนยาวถ้าหากสถานะของสงครามเนี่ยมันจะยืดเยื้อต่อไป ตรงนี้แหละนะครับยังไม่มีใครคิดและยังไม่มีใครบริหาร คืออย่าว่าแต่เป็นโอกาสเลยถ้าคุณบริหารผิดเนี่ยมันจะเป็นวิกฤตเลยนะเพราะว่า <coughs> อาหารสำรองของไทยเนี่ยเราเคยตั้งคำถามไหมว่าวันนี้มีอยู่แล้วที่เท่าไหร่ นะครับอันนี้
น่าจะไม่แน่ใจนะว่ามีไหม
เนี่ยตรงนี้แหละคือคำถามใหญ่เลยแล้วคุณสิริวัลจะเห็นอีกอย่างหนึ่งนะว่าความขัดแย้งทางด้านพลังงานเนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยไปเอาน้ำมันสำรองของตัวเองไปใช้หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าหลังจากเนี้ย <coughs> ถ้าหากมันมีการโจมตีอะไรเกิดขึ้น
ฉุกเฉิน เออ
การขนส่งน้ำมันขนาดใหญ่ในโลกเนี่ยมันจะเกิดการขาดแคลนดังนั้นราคาน้ำมันที่จะวิ่งไปมากกว่านี้อีกเนี่ยมันถึงมีโอกาสที่จะเป็นไปได้อีกใช่หรือไม่ อันเวลาที่เราวิเคราะห์อ่ะบางทีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังต้องเป็นแบบนี้นะ เราต้องดู best case scenario แล้วดู worst case scenario เพราะการบริหารความเสี่ยงเนี่ยบางครั้งดีที่สุดเนี่ยมันคือวิกฤต และมันก็คือโอกาส ไอ้สิ่งที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยบางทีมันคือวิกฤตและบางครั้งมันคือโอกาสแต่เราต้องมองให้เห็นแล้วเราต้องทำการวิเคราะห์ตรงนี้ให้เห็นนะครับอย่าเป็นแบบพวกโลกโซเชียลอ่ะใช้แต่ความรู้สึกมองแล้วก็แบบ มานั่งเขียนอะไรก็ไม่รู้นะฮะซึ่งบางทีชีวิตไม่เคยได้ตัดสินใจหรือบริหารความเสี่ยงอะไรเลยในชีวิตนะ
ค่ะ
ตรงนี้เราจะต้องบริหารความเสี่ยงเนี่ยในระดับสูงสุดละคุณสิริวัล ดังนั้นตรงนี้เองเนี่ยสภาพคล่องในระบบเนี่ยมัน
ค่ะ
จะเหนื่อยคือหนี้เนี่ย มันจะไม่มีปัญหาคุณสิริวัลถ้าสภาพคล่องในระบบมันยังดีอยู่ อย่างวันนี้สมมุติ
ค่ะ
คุณสิริวัลกับผมได้รับเงินเดือนมาเนี่ยนะครับได้รับเงินเดือนสิ้นเดือนมาเนี่ย คำถามว่าเราจะเริ่มอยากใช้จ่ายไหมด้วยสภาวะที่เป็นอยู่ เราอาจจะแบบไม่ได้อยากที่จะใช้จ่ายแล้วใช่หรือไม่เราจะใช้จ่ายเฉพาะสิ่งที่จำเป็นดังนั้นตรงนี้หรือเปล่าที่เรียกว่าตัวสภาพคล่องเงินสดในระบบเนี่ยมันเริ่มไม่มีแล้วบางคนเนี่ยต้องเริ่มสำรองไว้ ถัดมาก็คือว่าถ้าต้นทุนทางการเงินทุกอย่างเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นต้นทุนการดำรงชีพต้นทุนการเดินทางต้นทุนค่าพลังงานต่างๆเนี่ยแสดงว่าเงินที่มีอยู่เนี่ยมันก็ต้องถูกใช้อย่างจำกัดต่อไปอีกใช่หรือไม่ซึ่งตรงนี้แหละมันจะมีผลเสียมากเลยกับที่ระบบโลกเนี่ยเอาไวรัสมาปล่อยแล้วให้เราก่อหนี้กันขึ้นแล้วพอดอกเบี้ยตีกลับเนี่ยมันจะแทบล้มทั้งยืนเลยซึ่งขณะนี้ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเกินจุดวิกฤตของการขึ้นไปแล้วนะฮะทั้งที่เฟดเพิ่งขึ้นดอกเบี้ยครั้งเดียวเนี่ย อันนี้แหละคือสิ่งใหญ่เพราะอะไรคุณสิริวัล วันนี้ตลาดหุ้นอเมริกา ตลาดอะไรต่างๆเนี่ยเริ่มไม่ไปต่อมีการเทขายในตลาดตราสารทางการเงินการเทขายในตลาดตราสารทางการเงินต่างๆเนี่ยมันคือการที่เงินเนี่ยมันถูกซับออกไปจากระบบเป็นที่เรียบร้อยละยกตัวอย่างง่ายๆคุณสิริวัลให้ผมกู้ปรากฏว่าคุณสิริวัลตอนนี้ไม่ให้ผมกู้ละเรียกเงินผมคืนคำถามแล้วผมจะเอาที่ไหนมาคืนล่ะ ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นภาพที่พวกเราเห็นง่ายๆเลยว่าคำว่าถอนการลงทุนเนี่ยก็คือการไม่ให้กู้เงินต่อแล้วดึงเงินกลับเนี่ย อันนี้แหละมันจะเกิดจากตราสารทางการเงินนะครับ คุณสิริวัล
อาจารย์พูดไล่มาตรงนี้ดีจังเลย แต่ขออนุญาตนิดนึงค่ะ ตอนช่วงต้นรายการอาจารย์พูดถึงเรื่องของ กระบวนการติดเชื้อโควิดของจีน แล้วเมื่อสักครู่อาจารย์ก็พูดถึงกลไกหลายๆอย่าง แต่อาจารย์เป็นท่านแรกๆที่ทำให้มีคนฟังตามอาจารย์เยอะมากๆนั้นเพราะว่าอาจารย์พูดว่าโลกใบนี้ถูกออกแบบไว้แล้ว และทุกอย่างปัญหาที่เกิดขึ้นจะไปสู่ปลายทาง บางคนเริ่มหยิบตัวอย่างสงครามที่เคยเกิดขึ้นและสร้างความร่ำรวยในอดีตที่อังกฤษ หลายๆคนเริ่มมองเห็นเส้นทางต่างๆ อาจารย์จะบอกอะไรเราในเวลาที่เหลือกับวันนี้ เพราะว่าตอนนี้จะเป็นตอนพิเศษ จะขออนุญาตอาจารย์จะออกอากาศ2ครั้งนะคะ ในสัปดาห์นี้ทั้งวันพฤหัสและวันเสาร์ เชิญเลยค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นในตรงนี้คุณสิริวัล คนที่มันมีหน้าที่คือรัฐบาลเนี่ยตีโจทย์ตรงนี้ออกหรือยัง ธนาคารแห่งประเทศไทยตีโจทย์ตรงนี้ออกหรือยัง ตลาดหลักทรัพย์ตราสารทางการเงินเนี่ยคุณปกป้องเงินของนักลงทุนดีหรือยัง ยกตัวอย่างมีหุ้นบริษัทหนึ่งเนี่ยอยู่ๆเนี่ยเจ้าของหุ้นกลายเป็นมหาเศรษฐีเลยด้วยราคาหุ้นจากหลักบาทต้นๆกลายไปเป็น 500-600 บาทเนี่ยคุณสิริวัล คำถามถ้าเกิดอะไรขึ้นกับหุ้นตัวนี้ แล้วคนจำนวนหนึ่งที่มีต้นทุนต่ำซึ่งมีไม่มากเนี่ย exit ออกมาแล้วกี่คนที่เดือดร้อนสมมุติง่ายๆนะเงินประมาณหมื่นหรือ 20,000 ล้านจากคนเป็น 5-6 พันคนเป็นหมื่นคนเนี่ย ไหลไปอยู่ที่คนไม่กี่คนเนี่ยแสดงว่าหมายความว่าคนจำนวนหนึ่ง ในประเทศนี้ ได้สูญเสียเงินเนี่ยจำนวนหนึ่งไปแล้วนั่นหมายความว่าเมื่อเงินจำนวนมากอยู่ในมือคนจำนวนมหาศาลมันจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันจะเอาเข้ามาหมุนใช่หรือไม่แต่พอในเกมนี้มันไหลไปอยู่ที่คนกลุ่มหนึ่งซึ่งคุณทานข้าวคุณอะไรยังไงก็ไม่พอคำถามว่าเราคุ้มครองคนเหล่านี้หรือไม่ หรือตราสารหนี้หลายๆอันที่มันเกิด default ลงไปเนี่ย เราถูกคุ้มครองตรงนี้หรือไม่นะครับอันนี้คือสิ่งที่สถานการณ์ตอนนี้มันจะยิ่งทำให้เงินต่างๆในประเทศเนี่ยมันเกิดช็อตมากขึ้น และทีนี้มันจะเป็นโดมิโนแล้วลามมาสู่สถาบันการเงินดังนั้นคำว่าสถาบันการเงินที่ NPL เนี่ยกำลังโตขึ้นโตขึ้นเนี่ยซึ่งในเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยมันกำลังจะเป็นจุดอันตรายอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราจะยืนระยะได้อยู่หรือไม่เพราะในสถานการณ์การที่หมุนเงินณวันนี้เนี่ยมันค่อนข้างยากลำบากแล้วถ้าเกิดอะไรกระทบกับสถาบันการเงินขึ้นมาอีกเนี่ย เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังมีเวลาขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันนะครับประคับประคองเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้อยู่บนสถานการณ์ที่เขาเรียกว่าตราสารที่มันซับซ้อนแต่เรายังสามารถที่จะบริหารความเสี่ยงตรงนี้ทันในช่วงเวลา 2-3 เดือนเนี่ยซึ่งหลายๆอันเนี่ยได้ถูกวางไว้แล้วอย่างเช่นที่ผมบอกว่าสามารถไปเพิ่มทุนหุ้นบุริมสิทธิ์กับไอ้บริษัทซื้อหนี้เสียนะครับแล้วก็ซื้อเทออกไปจากธนาคารเลยเพื่อไม่ให้ ตัวหนี้เสียเนี่ยมันสูงกว่าทุนจดทะเบียนนะฮะไม่งั้นเราจะเข้าสู่สภาวะที่ต้องเพิ่มทุนครั้งใหญ่เนี่ย รีบทำกันแล้วตั้งแต่ตอนนี้นั่นคือหมายความว่าถ้ามันเป็น worst case scenario เราจะทำยังไงและถ้าหากดอลลาร์มันเสื่อมค่าอย่างรวดเร็วเนี่ยด้วยการ dilute นะครับจากพันธบัตรที่ถือเนี่ยหรือมูลค่าที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะบริหารได้ยังไงเพราะเราเชื่อนะฮะเราศรัทธาว่าเฮ้ยมันคือทุกสิ่งทุกอย่างคำถามว่าวันนี้มันโจทย์ตรงนี้ใช่หรือไม่ ดังนั้นถ้าสองอย่างเนี่ย เรายังยืนอยู่ได้นะคุณสิริวัล เราจะผ่านปีนี้ได้ แต่ถ้าสองจุดเนี้ยเรายืนตรงนี้ไม่อยู่เนี่ยนี่คือความอันตรายครั้งใหญ่ของประเทศ เพราะรอบนี้ที่มันหนักกว่าปี 40 เนี่ยก็เพราะว่ารอบที่แล้วคือ กลุ่มของนักลงทุนนักธุรกิจรายใหญ่แล้วล้มใช่ไหมฮะจากการที่ไปก่อนหนี้เกินตัวแต่วันนี้ รัฐบาลเป็นหนี้สูงมาก ภาคเอกชนเป็นหนี้สูงมากครัวเรือนเป็นหนี้สูงมากคำถามแล้วเราจะหาทางออกกับสถานการณ์ตรงนี้ได้ยังไงถ้าหากเราเกิดเฟลแล้วก็ล้มลงไปเราตกลงเราจะทำให้ ประเทศล้มแล้วขายทรัพย์สินของประเทศออกไปเหรอซึ่งวันนี้ในประเทศเองก็มีศัตรูภายใน ที่พยายามจะจุดไฟเผาเมืองให้ข้าศึกแล้วเปิดประตูให้ข้าศึกเข้ามารอกระทำอยู่เนี่ยนะครับณขณะนี้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นทั้งศึกนอกศึกในเนี่ยคำถามว่า สิ่งที่ผมถามแล้วผมรู้สึกอ้างว้างมากเลยนะคุณสิริวัล แล้วใครคือคนบริหารจัดการเรื่องพวกนี้หรอ
คำถามอยู่ในสายลมและคำตอบก็เลยยังอยู่ในสายลมยังไม่ได้ยินคำตอบค่ะ
เรากำลังเผชิญศึกที่ เราไม่รู้ว่าใครต้องเป็นคนรับหน้าที่บริหารจัดการสิ่งเหล่านี้ด้วยอ่ะ แล้ววันหนึ่งประชาชนจะต้องเป็นคนจ่ายราคา ของความผิดพลาดเหรอวันนี้ก็ต้องมาจ่ายภาษีเพิ่มขึ้นในทุกๆมิติเนี่ยซึ่งมันก็คือหนึ่งในความเดือดร้อนของผู้คนเนี่ย
อาจารย์คะตรงนี้บางทีบางคนก็ไม่เข้าใจนะเพราะล่าสุดเนี่ยการที่ประชาชนส่วนหนึ่งออกมาเรียกร้องให้มีอะไรนะปกติเดิมคนละครึ่งคือรัฐจ่าย50คนจ่าย50กระตุ้นการบริโภคตอนนี้ก็มีคำว่าคนละเสี้ยวคือ 25% แต่กระทรวงการคลังก็บอกแล้วว่าไม่มีนโยบายนี้เป็น fake news แล้วหัวข้อวันนี้ขออนุญาตย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ฟังปี 2565 จะทำให้วิกฤตเศรษฐกิจปี 2540 เป็นอดีตที่ถูกลืมชื่อนี้อาจารย์ทวีสุขธรรมศักดิ์ตั้งให้เราเองเลยตอนนี้กับเวลาที่มีอยู่อาจารย์อยากบอกอะไรที่เป็นข้อคิดทั้งทุกคนทุก unit เพราะอาจารย์บอกแล้วว่าเมื่อปี 40 เนี่ย unit ที่กระทบหนักๆคือสถาบันการเงิน แต่ตอนนี้เหมือนทุก unit จะไปหมดแล้วและที่สำคัญกว่านั้นถ้าคนตกงานกลับไปบ้านกลับไปท้องถิ่นอาจจะไม่มีที่ทำกินเหมือนในอดีตด้วยซ้ำไปอะไรกำลังจะเกิดต่อมาคะอาจารย์
สิ่งที่ต่างอีกอันหนึ่งก็คือว่าตอนที่เราเกิดวิกฤตปี 40 เนี่ย อเมริกากำลังจะเกิดขาขึ้นครั้งใหญ่เพราะหลังจากนั้นอีก3ปีเนี่ยเขาเกิด .com crisis ใช่ไหมฮะแล้วเขาก็มีการเปลี่ยนโครงสร้างแล้วก็พิมพ์เงินครั้งใหญ่เข้าสู่ระบบ ซึ่งตรงกับประมาณปี 2543อ่ะซึ่งตรงนั้นใครเป็นนายกอ่ะยังไงมันก็ขึ้นเพราะเงินทั้งโลกมันขึ้น และจีนเพิ่งเปิดประเทศ จีนเพิ่งเปิดประเทศจากประเทศที่ไม่มีอะไรเลยเพิ่งเข้าสู่ขบวนการการค้าโลกนะครับแล้วก็ดันประเทศเป็นมหานครขนาดใหญ่มากมายมหาศาลดันอุตสาหกรรมดันเวลของผู้คน แต่คำถามรอบนี้ สิ่งที่มันต่างกันคือเรากลับเห็นประเทศเล็กๆทยอยล้มละลาย ถ้าเราไปดู inflation index ขนาดนี้คุณสิริวัลมีไม่ต่ำกว่า 40 กว่าประเทศอะที่เงินเฟ้อและอัตราดอกเบี้ยกำลังขึ้นไปสู่ในจังหวะที่ค่อนข้างจะมีปัญหาแน่นอนในอนาคตอันใกล้แบบศรีลังกาเนี่ย มีมากมายเลยเพราะฉะนั้น วันนี้เราไม่ต้องพูดถึงบริษัททยอยล้มละลายอ่ะมันกำลังเข้าสู่ประเทศเนี่ยกำลังทยอยล้มละลายเนี่ย ตรงนี้มันกำลังเป็นปัจจัยหรือเปล่าแล้วของที่มันกำลังแพงขึ้นนะครับแต่ในขณะที่คนไม่มีที่เขาเรียกว่าตัว stagflation เนี่ยซึ่งมีบางท่านกำลังบอกว่ามันจะเป็น hyper stagflation หรือเปล่าคือแพงมากเลยแล้วจนคนเนี่ยไม่มีตรงนี้มันจะก่อให้เกิดวิกฤตทางด้านการเมืองเพราะคนเนี่ยไม่ได้เข้าใจระบบอย่างที่เราคุยกันเมื่อคนที่ไม่เข้าใจระบบเนี่ยนะครับเราเคยเตือนเรื่องสงครามในข้างๆบ้านเราใช่ไหมครับเมื่อวันก่อนก็มีข่าวเกิดขึ้นละแสดงว่าทุกอย่างมันมีการบริหารจัดการมันมีการเชื่อมโยงซึ่งกันและหรือไม่ดังนั้นถ้าหากเราเดินเข้าไปสู่ความขัดแย้งขึ้นไปอีกแล้วก็เงินสภาพคล่องทั่วโลกการแบ่งแยกของโลกเนี่ยซึ่งมันต่างกับปี 40 ที่มันกลับได้แต่รอบนี้ถ้าหากเรายืนระยะไม่อยู่แล้วเราต้องล้มลงไปเนี่ยยังมองไม่เห็นทางออกว่ามันจะฟื้นกลับมาได้ยังไงอะครับคุณสิริวัล
เรายังมองไม่เห็นทางออกเป็นคำพูดที่โดนใจคนฟังแล้วก็ท่านผู้ชมหลายๆคนเลยค่ะอาจารย์แต่สิ่งที่อาจารย์ไล่มาจนถึงตอนนี้เห็นมิติความหลากหลายทั้งภาพใหญ่ทั้งภาพเล็กแต่ที่แน่ๆความมั่นคงทางเดินต่อของไทย ในเวลาที่มีอยู่วันนี้ กับพายุทั้งเศรษฐกิจทั้งสงครามทั้งความขัดแย้งแล้วล่าสุดข่าวระเบิดที่ปากีสถานเมื่อวันก่อนที่ทำให้อะไรนะมีคนจีนเสียชีวิตไปด้วย เพราะไม่พอใจชาวจีนที่ไปทำธุรกิจในปากีสถาน เอเชียถูกเขย่า ผู้นำหลายๆประเทศมาเยือนอินเดียเยอะมากอินเดียไปจับความร่วมมือกับเวียดนามในขณะที่ลาวเองกัมพูชาเองก็ขยับตัวเรื่องการเงินเยอะเหลือเกินใน CLMV ซึ่งไทยเคยเป็นพี่เบิ้ม เมียนมาก็มีทาง BRI กับจีนเปิดใช้และถึงแม้การเมืองจะยังไม่สงบ มุมสะท้อนแบบนี้กับสิ่งที่อาจารย์พยายามจะบอกว่า The Great Reset กระบวนการ process ไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้คือ New World Order และ เราควรต้องรู้อะไรตระหนักอะไรในเวลาที่มีวันนี้
เราต้องตีโจทย์ <coughs> รอบนี้ให้ออกว่าใครจะขึ้นมาเป็นผู้นำของ New World Order ในครั้งถัดไป ซึ่งวันนี้เราเห็นภาพแล้วแหละว่า <coughs> คือทุกครั้งคุณสิริวัลสงครามเนี่ย มันมีจุดสิ้นสุดก่อนจุดเริ่มต้นเสมอ เพราะจุดสิ้นสุดก่อนจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเกิดจากการที่ว่า ใครถูกได้รับการ supply ทางด้านการเงินแล้วไม่หยุด ดังนั้นอาวุธอาหาร อะไรต่างๆจะมาได้เนี่ยมันจะต้องมีเงินในตัวหมุน ถ้าคุณตีโจทย์ระบบโลกเนี่ยของโครงสร้างทางการเงินของความแข็งแกร่งทางด้านการเงินเนี่ยเอาทุกๆนะครับเอาทุกๆมิติทุกๆความจริงอ่ะอย่าเป็นพวกเพ้อเจ้อแล้วก็ยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างแล้วก็ออกจากบล็อกตัวเองไม่ได้อะนะครับคือถ้าคนทั่วๆไปไม่ได้มีอิทธิพลไม่ได้มีอำนาจในการตัดสินใจออกไม่ได้อะนะไม่ได้มีความหมายอะแต่คนที่มีอำนาจตัดสินใจอ่ะแล้วยังยึดติดกับบล็อกตรงเนี้ยแล้วไม่มีความกล้าหาญที่จะตัดสินใจเพื่อจะนำพาประเทศเนี่ย แต่สิ่งที่มันว้าเหวกว่าคือแล้วใครอ่ะคือคนที่จะต้องทำหน้าที่ตรงนั้น ซึ่งณขณะนี้เองเนี่ยมันเป็นคำถามตัวใหญ่ๆซึ่งทางออกมันยากแล้วแต่คนที่จะมาทำหน้าที่หรือความกล้าหาญในการตัดสินใจตรงนี้มันยากยิ่งกว่าเนี่ยนั่นคือปัญหาใหญ่ของทั้งประเทศเราคงไม่สามารถให้คนไทยทุกคนตัดสินใจได้ในความเป็นจริงมัน ไม่มีใครฟังใครอยู่แล้วถูกไหมฮะคุณสิริวัลแต่ในความเป็นจริงคือคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจนะคือใครอันนี้นี่คือคำถามตัวใหญ่ๆกับการที่จะต้องเผชิญในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นณขณะนี้ครับ
อาจารย์พูดถึงศักยภาพของ leader เนอะ หลายๆ ครั้งที่เราพูดว่าในปีนี้ ตั้งแต่ไตรมาสแรกที่ผ่านมา 3 เดือนแรกเราเห็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเลือกตั้งเรื่องของผู้นำทางการเมืองโดยเฉพาะในยุโรปเราจะเห็นว่าผู้นำคนไหนก็ตามที่พยายามบอกว่าตัวเองเป็นกลางและยึดประโยชน์ประชาชนก็จะได้รับการเลือกตั้งกลับมา หรือผู้นำที่มองเรื่องของชาตินิยมก็ดูเหมือนจะมาแรงมากขึ้นในขณะเดียวกันที่ประเทศจีนตอนต้นรายการอาจารย์พูดถึงการล็อกดาวน์เซี่ยงไฮ้และอาจารย์ก็พูดว่าเซี่ยงไฮ้เป็นการบริหารจัดการของผู้บริหารตรงนั้นที่ค่อนข้างจะเป็นอินดี้ขยายความมุมนั้นให้พวกเราได้รู้จักอีกนิดนึงได้ไหมคะเผื่อจะได้วิธีคิดเพราะ 22 พฤษภาคมคนไทยจะเลือกตั้งผู้ว่ากทมค่ะ
เนื่องจากตัวของเซี่ยงไฮ้เองเนี่ยเขาก็มีความมั่นใจแล้วเขาเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ใหญ่ด้วยนะครับเขาก็เลือกที่จะแบบ มีแนวทางเป็นของตัวเอง แต่สุดท้ายคุณสิริวัล เขาก็ไม่สามารถที่จะบริหารจัดการได้บนความหลากหลายของความต้องการของประชาชน ดังนั้นความเด็ดขาดของรัฐบาลกลางเนี่ยคือตัวที่แม้ว่าประชาชนเนี่ยจะยอมรับหรือไม่ยอมรับเนี่ย แต่มันสามารถจะทำได้แต่ตรงนี้เกมนี้อันตรายเพราะอะไรคุณสิริวัลถ้าหากมันล็อกอยู่ ความเชื่อมั่นจะกลับมาสู่รัฐบาลกลาง แต่ถ้าหากล็อกไม่อยู่เนี่ยมันจะเป็นวิกฤตความเชื่อมั่นที่ตีกลับไปสู่รัฐบาลกลางเหมือนกันอันนี้คือโจทย์ใหญ่นะครับเพราะว่าในการบริหารวิกฤต แต่ละเรื่องเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะครับงั้นพอประเด็นนี้กลับมาที่บ้านเราอ่ะคุณสิริวัล บริบททั่วโลกอ่ะมันไม่ได้ดีขนาดปี 40 ที่เราจะฟื้นกลับมาได้ บริบททั่วโลกนะขนาดนี้เองเนี่ยมันอยู่ในจุดที่ติดตันเกือบทั้งหมดแล้ว เพราะว่ามันมาเปลี่ยนผ่านยุคของอุตสาหกรรมใหม่ เราไม่รู้ได้ว่าบริษัทที่มีอยู่ณขนาดนี้หรือแรงขับดันนี้ที่มีอยู่ณขนาดนี้เองเนี่ย เราขับดันด้วย zombie company คือบริษัทที่ตายไปก็เป็นปัญหาและอยู่ก็ไม่เติบโตมากน้อยแค่ไหน เราไม่ได้เข้าไปใน area ของโลกที่สามารถที่จะดำเนินกิจกรรมด้วย เขาเรียกว่าการเติบโตได้ double digit แต่วันนี้เราเติบโตกันด้วยเล่ห์เหลี่ยมทางการเงินนะฮะโดยเฉพาะที่บอกว่าตลาดหุ้นยังเพิ่มเนี่ยแต่มันยังคงอยู่ได้ด้วยเล่ห์เหลี่ยมของผู้คนที่อยู่ในนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าหากมันหลุดคำว่าเล่ห์เหลี่ยมออกไปเนี่ยแล้วมันเข้าไปสู่บนความเป็นจริงเนี่ย เพราะคนที่ได้นะครับ exit ออกไปหมดแล้วโดยที่เขาเองก็ไม่ได้รับความคุ้มครองอะไรใดๆจากคนที่เข้าไปลงทุนเนี่ย ตรงนี้แหละมันจะเป็นจุดที่ผู้คนเนี่ยจะสูญสิ้นศรัทธาเข้าไปอีกมากมายเพราะว่าสภาพคล่องหรือเงินหรือการค้าขายหรืออะไรต่างๆในประเทศเนี่ยมันก็ยากลำบากอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละ
ความยากลำบาก
มันเป็นความยากลำบากที่เป็นอยู่แล้วในทุกผู้ทุกคนนะฮะคุณสิริวัล ตัวหนึ่งที่จะเห็นกลับมาได้ก็คือว่าถ้าหากภายในเดือน 5 ถึงเดือน 7เนี่ยคุณสิริวัล อเมริกาน่าจะมีการระบาดของไวรัสครั้งใหม่ ทีนี้ถ้าหากมันไม่มีการกลายพันธุ์ไปเป็นตัวที่ร้ายแรงกว่าแล้วไม่เข้าถึงประเทศไทยเนี่ย เดือน 5 เดือน 7 เดือน 7ไปแล้วเนี่ยเราน่าจะจบ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเปิดรับท่องเที่ยวได้อย่างโดยตรงแต่ถ้าการระบาดในจีนหรือในอเมริกาค้นพบไวรัสตัวใหม่ที่แรงกว่านะครับ ทีเนี้ย ท่องเที่ยวเราอาจจะต้องรอไปถึงกุมภามีนาปีหน้าเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นถ้าเรารอมาแล้วเนี่ย2 ปีรออีกนิดนึง ช้าไป2 เดือนไม่เป็นไร รอดูช่วงลมเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับเพราะว่าในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงครามไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคระบาดเนี่ยมันยังคงมีอยู่แต่วันนี้ผู้คนจะเริ่มไม่สนใจแล้วเพราะว่าอะไรครับเพราะความยากลำบากไงเราต้องทำมาค้าขายเราต้องทำมาหากินเราต้องมีกิจกรรมเนี่ย ดังนั้นความรัดกุมหรือความไม่สนใจหรือไม่เป็นไร ติดเดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีในการรักษาเพราะโชคดีเนี่ยโอไมครอนไม่ได้แรงมากเนี่ยนะครับในเรื่องของเทียบกับปริมาณการเสียชีวิตถ้าเทียบกับเดลต้าแล้วเนี่ย ดังนั้นใน2เดือนนี้จะเป็นเรื่องของอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของโรคระบาดนะครับคุณสิริวัลท่านผู้ชมท่านผู้ฟังถ้าหากผ่านตรงนี้ไปละ ท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะมีสิทธิ์กลับมาประคองพวกเราได้ ดังนั้นก่อนที่ท่องเที่ยวจะกลับเนี่ย คนที่มีหน้าที่นะครับสร้างความมั่นคงให้ระบบสถาบันการเงินเนี่ยยืนระยะตรงนี้ให้อยู่ก่อน อีกมุมหนึ่งถ้ามันเกิดสภาวะความขัดแย้งไปทั่วโลกเนี่ยเราอาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งหรือเปล่าที่มีคนจำนวนมากเข้ามาพักอาศัย ในระยะยาวแล้วก็หอบสินทรัพย์มาด้วยนะครับมันก็จะทำให้อยู่ๆเรามีจำนวนประชากรเพิ่มขึ้น คุณสิริวัลท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจะเห็นนะเวลาเข้ามากรุงเทพเนี่ย เราไม่ได้สร้างกรุงเทพเพื่อคนไทยแต่เราสร้างกรุงเทพเนี่ยเพื่อนักท่องเที่ยว เราถึงมีห้าง
อ้าว
สรรพสินค้าติดติดกันเต็มไปหมดเลยแต่พอนักท่องเที่ยวไม่เข้ามาคุณสิริวัลเห็นไหมแบบ
อ๋อ
เดินไปไหนก็หลงเหลงอ่ะ แต่
ค่ะ
ทั้งหมดตรงนี้นะครับมันจะกลับมาได้เนี่ยต่อเมื่อมีนักท่องเที่ยวกลับมาดังนั้นเนี่ยผมฝากพวกเรานะครับว่า trigger point เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยรออีก2เดือนแล้วถ้า2เดือนจากนี้ไปเนี่ยเราเดินหน้ากันได้เต็มตัวเลยถ้าหากไม่มีตัวไวรัสเป็นใหม่ บางครั้งเนี่ยสภาวะของประเทศไทยที่เป็นวิกฤตเนี่ยท่องเที่ยวการลี้ภัยและแหล่งอาหารเนี่ยมันอาจจะพลิกประเทศไทยเนี่ยกลับไปเป็นมหาอำนาจได้เลยถ้าหากผู้บริหารจัดการประเทศตีโจทย์สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยให้ออกครับคุณสิริวัลท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง
ถ้าเข้าใจโจทย์เนาะที่อาจารย์พยายามพูดมาตลอดที่อาจารย์ยอมเสียเวลายอมสละเวลาก้าวมาแบ่งปันความรู้ทั้งที่อาจารย์ก็มีภารกิจมากมายจุดเดียวที่ถ้าทุกคนตามอาจารย์มา FC อาจารย์จะทราบดีว่าอาจารย์พยายามบอกวิธีที่จะเดินต่อได้วิธีที่จะอยู่ได้โดยเฉพาะผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับหลายๆเรื่องในประเทศไทยอาจารย์เรามีเวลาประมาณ 3-4 นาทีอาจารย์อยากพูดอะไรเชิญเลยค่ะ
ผมฝากพวกเรานะว่าเนื้อหาวันนี้มันอาจจะดูซีเรียสไปนิดนึงแต่ผมเลือกที่จะคุยเรื่องนี้เพื่อตอกย้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ ทำภาพที่เห็นเนี่ยให้มันชัดเจน เพราะศึกรอบนี้มันใหญ่ มันไม่ได้ใหญ่ บนสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศแต่มันเกิดขึ้นทั้งโลก แล้วมันเป็นโจทย์ที่อาจจะลากพวกเราเนี่ยระยะยาวไปอาจจะกินเวลาปลายปีจนถึงปีหน้า ซึ่งตรงเนี้ยมันไม่ได้ง่ายนักหลังจากนี้เป็นต้นไปในเรื่องของค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย รักษาใจ บริหารทุกอย่างด้วยสติ คิดเยอะๆที่จะทำอะไร และคิดในทุกมิตินะครับ เวลาเนี้ยอย่าเป็นเวลาที่มานั่งเศร้าสร้อย เหงาหงอยเศร้าซึม หรือเป็นโรคซึมเศร้า
ค่ะ ค่ะ
แต่เวลานี้สำคัญที่สุดเลยคือ เราต้องมีทัศนคติในเชิงรุกอะ
ค่ะ
ผมบอกเสมอเลยว่าวันนี้เราต้องอยู่บนเชิงรุกเรารับไม่ได้ดังนั้นเชิงรุกที่ดีคืออะไรฮะเราจะต้องรุกแบบมีความคิดที่สร้างสรรค์ ดังนั้นความคิดที่สร้างสรรค์เนี่ยจะให้ return ที่เรากลับมาได้เนี่ยนะฮะแล้วความมั่นคงที่เกิดขึ้นเนี่ย เราต้องตีโจทย์ของระบบโลกให้ออก ไม่ใช่แบบเชียร์บอลน่ะข้างซ้ายข้างขวาข้างนู้นข้างนี้คำถามสิ่งที่คุณจะต้องเลือกคือคุณจะบริหารจัดการทำธุรกิจกับคนชนะยังไง และที่สำคัญคือถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแพ้ คุณจะบริหารจัดการความสัมพันธ์กับฝ่ายแพ้ยังไงเพราะเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยทุกอย่างมันก็ทำการค้าซึ่งกันและกันมันก็คือแบบเนี้ยเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยไม่ใช่แบบนั่งเชียร์บอลข้างนั้นข้างนี้ชนะมันไร้สาระแต่เราควรจะต้องมองประโยชน์แล้วมีความคิดสร้างสรรค์และตีระบบโลกให้ออกเพื่อที่จะเปลี่ยนประเทศไทยจากวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับคุณสิริวัล
สมบูรณ์จริงๆนะคะที่อาจารย์ได้ให้มุมคิดหลายๆคนที่ชอบมีคำถามเวลาอาจารย์พูดจบว่าแล้วต้องทำอย่างไรต่อวันนี้อาจารย์แนะนำหมดทั้งส่วนบุคคลส่วนบริษัทแล้วก็ส่วนภาพใหญ่ของประเทศเพราะนี้เราอยู่ในรายการฟ้าใสบายสิริวัลสมคุณค่ากับที่อาจารย์ทวีสุขธรรมศักดิ์สละเวลามาเราจะได้วิธีคิดเพราะในวันที่รัสเซียก็เตรียมขีปนาวุธซามัสซึ่งบอกว่าไม่มีที่ใดในโลกร้ายแรงรุนแรงเท่าคิมจองอึนเกาหลีเหนือผู้นำเขาก็โชว์ขีปนาวุธปีศาจสหรัฐก็บอกว่ามีอาวุธที่ผลิตโดยเฉพาะตามความต้องการของยูเครนในการต่อสู้กับรัสเซียเยอรมันชาติล่าสุดก็ส่งอาวุธให้เรียบร้อยแล้วเราไม่รู้จะเจออะไรวิกฤตอาหารแต่อาจารย์พูดมุมหนึ่งน่าสนใจมากเราอาจจะกลายเป็นประเทศที่รองรับ มหาเศรษฐีจากหลายๆประเทศที่เดินทางมาก็ได้ใครจะรู้สยามเมืองยิ้มจะกลับมาหรือเปล่าขอบคุณอาจารย์ทวีสุขธรรมศักดิ์ที่สละเวลามาแล้วเดี๋ยวพวกเราชาวฟ้าใสบายสิริวัลจะรอเวลาที่อาจารย์แวะเวียนมาให้ความรู้เดือนละครั้งที่เราคุยกันยกเว้นถ้าอาจารย์มีคิวพิเศษอยากจะมาบอกพวกเราแจ้งพวกเรานะคะขอบคุณมากๆดูแลสุขภาพด้วยขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ